สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เว้ยแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อยาหยีค่ะ เจนสามค่ะ
อุ๊ยน่ารักจังเลย วันนี้คนเยอะไหมคะพี่
คนเยอะมากเลยรู้สึกว่าเยอะมากกว่าเมื่อวานมาก
จะให้อิงชาสมบทบาทเป็นแฟนคลับ
ท่านหนึ่ง
หนึ่งสองสาม มาง้ออะ ขอโทษนะที่เหวี่ยงใส่อีกแล้วอะ
อืม ไม่เป็นไร
แล้วจะหายโกรธไหมอะ
พี่เขาน่ารักเกินค่ะพี่หนูไม่ไหวแล้ว
แม่ก็ไม่ตอบเลย
อย่าบิด อย่าบิด
ต่อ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  แล้ว หาไม่ใช่ อันนี้ผิดบท อ๋อไม่ใช่ อันนี้อันนี้ เมื่อกี้ถามว่า
เร็วเมื่อย
อ๋อ โอเคหายแล้วค่ะ เร็วมาก
โอเค
ก็แหละ
ไปเที่ยวกันเถอะ ไม่มีในบท
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันสู้ๆนะคะพี่ เงียบเงียบ
เราทำภารกิจบทนี้สำเร็จแล้วนะทุกคน